Waarom ben je bang? Dat is maar een konijn.
Ja, maar die kan bijten, jong. Oh, mijn penis. Arme dat kan niet zijn.
<laughs> Lopen!
Run! Run! Go! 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 Go!
ฮัลโหล โอ้โห เด็กแบบไม่มันสั่นขนาดนี้วะ สวัสดีค่ะทุกคน เพรวามาแล้ว อุ้ยร่วงหาย มาอีกแล้วจ้ะ แล้วก็กับเพรวาในช่อง Pajanina ของเพรเหมือนเดิมค่ะทุกคนเอ้ย ด้วยความที่คลิปมาประมาณเดือนที่แล้วเนาะ แพรเปิดให้ดูว่าแพรสั่งสร้อยคอมาให้พี่มี่ เป็นของขวัญที่นางได้เกรดเฉลี่ยดีได้ A หมดทุกวิชาได้เลื่อนชั้นใช่ไหม เป็นของขวัญให้ลูกสาว ทีนี้ลูกชายก็เห็นก็อยากได้คือกัน ทำยังไงล่ะ ที่นี่เพก็เลยโทรไปหา โอ้ย โทรไปหาคนที่เขาขายอะนะ แต่ว่าพอเลือกลายแล้วมันก็ไม่มีลายผู้ชายผู้ชายเลยอย่างเงี้ย เออมันอยากได้เป็นแบบจี้ของพี่มี่ก็มีจี้คือกัน นางก็อยากได้จี้คือกันฮะไม่ใช่ธรรมดานะลูกฉันเนี่ยนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยสรุปว่า ก็จะได้ซื้อให้นางเด็กก็เลยโชคชะบุญบุญเหลือ ก็นางก็พูดแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แซะแม่ว่า ฉันก็ได้เลื่อนชั้นไงฉันก็ได้ ฉันก็สอบเหมือนกันก็ได้เลื่อนชั้นจริงๆแล้วน่ะ ก็แบ่งให้ตังค์ให้ซื้อทองให้พี่มี่นะแต่ก็ให้ตังค์เจเดนสรุปว่านางก็อยากได้สร้อยคือกัน อยากให้แม่ซื้อให้คือกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออสรุปว่าแพรวาก็มีเพื่อนที่ยังตกค้างอยู่เมืองไทยกำลังจะกลับมา ก็เลยฝากเขาซื้อจ้ะเลือกเองอะไร What's that?
Nee, is goed af.
ไม่รู้ก็นั่นแหละโอ้เงียบป่าดูรถเออ ก็เลยฝากที่นี่ก็ได้แหละจะเลิกงามยามดีได้ของมาแหละเดี๋ยวจะมาให้ดู ให้ทุกคนดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปเอาไปมอบให้นาง มอบให้นาง เป็นแบบตันๆเนาะเพราะว่าเด็กผู้ชายก็จะต้องใส่ตันๆแต่เพราะว่าจะอาจจะดื้ออาจจะซนอาจจะไม่ระวังอะไรเงี้ยถ้าซื้อแบบโป่งๆให้นางปุ๊บเดี๋ยวมันจะขาดง่ายจ้ะนี่ มีจี้ด้วย อันนี้จี้ไปซื้อต่างหาก อันนี้จี้ครึ่งสลึง อันนี้ไปซื้อต่างหาก สำหรับสร้อยน่ะ 2 สลึงจ้ะ เท่ากัน เป็นจี้มั่งมีสีสุขเนาะ เป็นภาษาจีนจ้ะ ซึ่งนี่แหละ ตันเปี้ยเลยพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าอะไร นางจะอาจจะไม่ระวัง แต่ว่าแพรก็ถามนางแล้วว่าเธอจะใส่ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้านางยังไม่ใส่นะแพรก็ว่าทองมันแพง แพรก็เลยจะเก็บเงินมาให้ลูกใช่ไหมล่ะ แต่ว่านางก็บอกว่าใส่ใส่อยากใส่ เพราะว่าเห็นพี่มี่ใส่คือกัน นางก็อยากใส่คือกัน ซื้อมาจากร้านออโรล่า ซื้อมาจากในห้างโลตัส วันที่พี่แกซื้อนั่นแหละ แพรก็โทรวิดีโอคอลแล้วแพรก็เป็นคนเลือกเองจ้ะ จะได้ลายนี่แหละที่เป็นผู้ชายมากที่สุดอะไรเงี้ย ก็มีใบส่งใบเซ็ตให้เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวแพรกำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้แพรออกมาเอาเนาะ ตอนนี้แพรกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้นาง เลยคอยดูว่านางจะรู้สึกยังไง ไป ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว ดูนางจะดีใจไหม
What?
Zitten?
No.
สวัสดีครับ
No. สวัสดีครับ
Lisa?
That's for my. Let me see.
Yeah. Hey, mooi.
Waarom zit er een kat in?
Dat is dat.
En dan dat goud gaat niet kapot.
Is zo.
Ik weet niet hoe je dat aandoet.
Zo.
Nu moet ik dit aandoen voor de rest van mijn leven.
Ja.
Waarom moet ik dit aandoen voor de rest van mijn leven? Ja, maar wat als ik...
Zo mooi, hè?
Als ik dit moet voor mij voor de rest van mijn leven, dan betekent moet ik dit met naar school gaan.
Ja.
What you're doing there is a huge mistake.
Dankjewel, mama kan.
Dankjewel. Ik zweer het dat als een kind zegt dat dat is gemaakt
<laughs> Dit is uw naam. Staat uw naam hier maar in Chinees.
Bedoel je niet Japans? Nee, nee.
Ja.
Thais.
Maar papa laten zien.
Chinees.
Ik
Oma laten zien.
Oma laten zien, hoor.
ชอบชอบชอบ
Zo?
เออ นางชอบพี่น้องนางชอบ อยากได้ อยากได้แม่ไม่ซื้อให้เลยฉันว่า จริงๆแล้วสร้อยนางก็มีนะ แต่ว่านางอะเป็นคนไม่ชอบใส่ แต่รอบนี้เนี่ยเห็นพี่ใส่แล้วก็เลยอยากใส่ดึง แล้วก็อยากซื้อใหม่ ของขวัญได้เลื่อนชั้น ดีใจใหญ่ นี่แหละพี่น้อง ลูก อันนี้ได้ของฝากมาดา หมูหยอง หมูหยองสองอัน แกเอาอะไรมามากไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลย อันนี้จะนิดนึง มันก็เลยแบบ ค่อนข้างต้องระวังไง แต่แพทก็พวกบอกแกเลยแหละว่า มาได้ เอามาได้ แต่ตัวก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มาอย่างเจเดน เอาไปอวด วิ่งเอาไปอวด ย่า ย่านั่ง มานั่งกับตาอยู่ข้างนอก อัน you like it? ใช่ใจแก
Ja.
นี่ หล่อเลย You have to wear to the rest of your life. Then maybe next year, Mama change to a little bit bigger.
A little bit bigger?
Yeah.
Little bit bigger?
Yeah.
If the kids, literally the kids will try to steal it. So I now need to be.
Gaan naar school, hè.
Ja, alleen
In het weekend.
Dat gaat toch, dat is niet erg. Nee. Die doet toch in dit blouse.
Ze spelen veel te wild, zat in kapot.
Nee, ik speel niet wild.
Dat ziet het allemaal zien.
Dat anders.
Kindjes jou afpakken, hè.
Nee, die toch in de blouse.
Ja, oma zegt dat zelf, de blouse.
Ja.
Maar als die dat zien, I'm going to...
Then maybe when we go to Thailand, then maybe Mama change to a little bit bigger, then it's more strong too.
Yes, little bit bigger.
Every year, every year more and more big. And when you 18, then you can marry your wife with that.
On.
Yeah. You know when you marry in Thai, yeah?
Wait, what?
In Thailand, when you marry, when you go ask the woman for marriage, you have to have to go and the money. So,
What?
Ja, echt waar. ไม่ต้องจับมากหรอก Dat is
Ik weet, wat staat daar?
Chinees. J.
Waarom een Chinees?
Dat is toch mooi.
J.
Jouw naam, J.
J.
Hoeveel had dat gekost?
Die?
Ja.
Dat kost bijna €400, alles. Alles.
Goud?
Nee, ja. Die is ook goud, hè? Die is allemaal goud.
Ja.
Dus nu, jij hebt dezelfde als Mimi, hè? En niet meer zaken. Dat jij niet zelf krijgt.
Wat bedoel je?
Maar eigenlijk, hè, shut up, hè. Jij kijkt meer, omdat daar geld heb je al opgemaakt en dat €200. Je weet dat, hè.
Ja, oké, kan je niet loslaten. Let me go.
โอเค Thank you well everyone กัน bye bye กัน สวัสดีครับก่อน bye bye กัน
สวัสดีครับ
ชอบใจพี่น้องชอบชอบไปเลยพี่น้องไปจะไปกินข้าวแล้วหิวข้าวใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้าคลิปนี้ ไปแหละ bye bye.